สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนสำหรับมื้อนี้ทักทายกันยามเช้าเหมือนเดิมมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามผล ในการที่จะมา เบิ่งว่าเตาถ่านสูตรเตาเผาผีมันเป็นอย่างไรแล้วหลังจากที่เพิ่นทำการ อ่าเผาจากทีมงานร่วมพ้นคนเอาถ่าน รวมทั้งหมดนี่จะมีสี่เตาแต่ตอนนี้เพิ่นกำลังเผาได้สองเตานะ นี่คือหมองดังไฟแต่ตอนแรกๆที่เพิ่นดังไฟติดแล้วนี่ นี่ตัวนี้ ถ้าไผเบิ่งคลิปแรกก็จะเห็นนะเพิ่นดังไฟติดแล้วนี่หลังจากไฟติดฟืนเรียบร้อยเพิ่นก็จะทำการกบเลยปิด บ่จงแปวบ่จง อ่าบ่จงหู้ไฟไว้เลยคือปิดตายเลยนะ นี่ ปิดตาย แล้วก็ปล่อยให้ควันออกแปวนี่ จะปล่อยให้ควันออกแปวนี่นะ เพิ่นจะจ่อไปเรื่อยๆนี่ จะจ่อไปเรื่อยๆนะค่อยๆจ่อไปเรื่อย ถ้า ถ้าถ่านมันไหม้ ไหม้เลยหู้มาแล้ว ก็ต้องปิดหู้นี่ไว้นะปิดสองหู้นี่ไว้แล้วก็จ่อหู้ใหม่ไปเรื่อยนะ คือสูตรนี้จะมันจะดับไปในตัวเองเรียบร้อยนะ นี่จะสังเกตเห็นหลังคู่ที่สูงๆนั่นก็คือ อ่าฟืนที่ยังบ่ทันได้รับการเผาหรือว่าไฟมันยังกินไปบ่ทันได้ฮอดนะมันจะยังยังเป็นสันคู่เหมือนเดิมอยู่นะ ตัวนี้คือสันคู่ที่มันหลุบมันต่ำลงมานี่ก็คือที่มันเป็นถ่านแล้วเรียบร้อยนี่ ได้รับการเผา ไหม้แล้วเรียบแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็จะปิดปิดแปวมานำนะแปวนี่เพิ่นจะจ่อมาเรื่อยๆ นี่ มันไหม้ไปฮอดหม่องไหนก็จะจ่อไปนำหลังจากมันไหม้มาฮอด มันไหม้ยับไปก็ต้องปิดไปนำนะหม่องนี้เพิ่นจะปิดได้เลย เพิ่นจะเที่ยวมาเบิ่งทุกเช้าน่ะนะเวลาที่ ดินมันยุบนี่เวลาดินหลังมันยุบเป็นหยังลงสิ ดินนี่มันจะแตกรอยแตกรอยอ้าออกมันจะเกิดรูอากาศแล้วก็ทำให้ถ่านนี่มันม่อน เพิ่นจะต้องเที่ยวมาเบิ่ง แล้วก็มาตบลงเอาน้ำมาหดแล้วก็ตบตบตบลงนะ นี่ มาเบิ่งสู่เช้า นี่ด้านนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเบิ่งติดตามว่าเปียวต้องขุนมันควรออกบ่นะ สูตรนี้บ่ได้ปล่อยหู้ไฟ มีแต่หู้เปียวอย่างเดียวหลังจากไฟติดแล้วนะ สำหรับด้านนี้เป็นเป็นด้านแปวที่เพิ่นจงไว้ จะเห็นว่าควันยังบ่ทันมาเลยพี่น้องนี่ควันยังบ่ทันได้เดินทางมาถึงนะนี่ คือมันจะไหม้กินมาเรื่อยๆนะนี่เพิ่นบ่ได้ปิดเพิ่นเปิดไว้อยู่แต่ว่า อ่าควันยังบ่ทันได้ออกบ่ทันได้มีควันไฟควันหยังเลยมิดจีรี นี่ ตัวนี้คือโซนอีกด้านหนึ่งนะ นี่ คือสันจะไปจังสัน ก็คงจะใช้เวลานาน ประมาณเกือบ เกือบประมาณ น่าจะประมาณยี่สิบวันพุ่นละ น่าจะหลายกว่ายี่สิบวันนะพี่น้อง เพราะว่านั่นคือจากจากมุมนั่นมา มองนี่ก็คือไหม้แล้วนี่ใส่ระยะเวลาสิบมื้อ สิบมื้อนี่จะกิน ความยาวประมาณห้าเมตรนี่ สิบมื้อความยาวประมาณห้าเมตรที่ที่ไฟกินมาให้เป็นถ่านนะนะ มันจะเหลืออยู่นี่ประมาณสิบห้าเมตรที่ไฟยังบ่ทันได้กินที่ยังเป็นฟืนอยู่ จะใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนพุ่นละในการเผาน่ะนะ ควันก็จะไปลักษณะแบบนี้ละห้อมๆไปจังซี่ล่ะ ถามเพิ่นว่าถ้าเพิ่นจ่อฮูหม่องนี้หลายแล้วก็เพิ่นว่าไฟ ไฟน่ะมันจะกินข้ามฟืนไป มันจะบ่ค่อยกินไปเรื่อยๆนะคือไฟมันกินเร็วกินแห้งแล้วก็มันสิไหม้แต่ฟืนน้อยฟืนใหญ่มันสิบ่ไหม้เพิ่นว่าเพิ่นจะค่อยจ่อสองปองไปเรื่อยๆแบบนี้ พอมันไหม้เลยมาแล้วเพิ่นก็จะอัดมาเรื่อยนะอัดมาเรื่อยสมมติสมมติว่าฟืนมันไหม้มาฮอดหม่องนี้เพิ่นก็จะปิดสองเปลวนี้ไว้เพิ่นก็มาจ่อสองปองนี่นะ นี่เพิ่นก็จะมาจ่อย้ำไปอีกสองปองนี่นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้จนกว่าดินเนี่ยมันจะยุบลงหมด ไหม้ไปสุดคูเลย นี่ไหม้ไปสุดคูก็คือว่ามันสิมอดในตัวเฮาบ่ได้มอดมันเพียงแต่ว่ามาเก็บรายละเอียดก็คือปิดแปลวอย่างเดียวนะเดี๋ยวจะพาไปชมอีกเตาหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกเตาหนึ่งคือกันที่เพิ่นจูดได้ประมาณสามวัน นี่เริ่มจะเผาได้ประมาณ สามสี่ วันนี่เตาหนึ่งเตานี้จะยาวกว่าเตาแรกนะตัวนี้เป็นเตาที่สอง ใส่สูตรแบบเดียวกันหมดนะ ตัวนี้คือเตาแรก นี่ เฮ็ดแบบเดียวกันหมดทุกอย่าง ด้านนี้ก็เป็นด้านดังไฟ ส่วนส่วนนี้นะหลังจากไฟติดแล้วก็คือ ไถดินกบ บ่ได้ปล่อยหูไฟไว้เลยแบบเดียวกันหมด นี่ตัวนี้คือมันไหม้กินฟืนไปแล้วมันจะยุบลง ยุบลงเป็นสัน เปียบเหียบลงไปมองได้บ่ทันไหม้เป็นฟืน บ่ทันไหม้เป็นถ่านมันก็จะยังเป็นสันคู่สูงสูง ตัวนี้คือกินดีนี่โค่นแห้งนี่ เพราะว่าตัวนี้เมื่อที่เพิ่นเลี้ยงนั่นมามาเบิ่งน้ำเพิ่นนี่คือมันจะเป็นฟืนน้อยหลายนะตัวนี้นี่ มันจะเป็นฟืนน้อยหลายทำให้ควนเร็วควนแห้งแบบนี้กินดีไหม้ดี นี่เพิ่นจะต้องเที่ยวมาเบิ่งลักษณะแบบนี้นะหลังจากมันยุบมันหยังลงแล้วมันสิแตกอ้าจังซี่นี่ดินมันสิอ้าออกระบาดมันจะเกิดช่องอากาศทำให้ ถ่านที่มันไหม้เป็นถ่านแล้วเนี่ยมันจะแดงม่อนนะนะเพิ่นจะต้องมากบเอาน้ำมาหดแล้วก็ตบลง นี่จะสังเกตเห็นว่ามันสิเป็นแบบนั้นนะนั่น เป็นหูแบบนั้นนี่แหละมันสิแตกลักษณะแบบนี้ล่ะ แตกแห้งไปเรื่อยนะคือดินมันยุบลงมันก็สิค่อยแตกไป จะต้องเที่ยวเอามากบมาตบ ช่วงเช้าช่วงแลง มาตบตบตบ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายแค่ว่ามาเก็บรายละเอียดมาตบมันนะนะ ก็ปล่อยให้มันไหม้เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะบ่มีมอดถ้าฝนใหญ่บ่มาห่ำนะ นี่ไปจังซี่ล่ะ มันสิไหม้กินไปเรื่อยๆ นี่ด้านนี้คือกันจงไว้ด้านละสองเปลว ปล่อยควนหอมๆเลยนี่ คันไหม้มาฮอดหม้องนี้เขามันก็จะปิดไว้นะนั่นเปลวมัน เตานี่ยาวพี่น้องเตานี่ยาว มีสองเตาแล้ว ทีมงานรวมพลคนเอาถ่าน นี่คือบรรยากาศช่วงเช้า ในการที่ว่าต้องมาดูแลมาเบิงมาแง่งเตาพี่น้องนี่คือ กิจวัตรประจำวัน ของทีมงานรวมพลคนเอาถ่าน ช่วงเช้าจะต้องมาเบิงว่ามันแตกมันฟิวมันอ่ามันหยะมันบีมันหลุบหม่องไหนบ่ เดี๋ยวสิไปสัมผัสเพิ่นหลังจากเผามาเนี่ยเจอปัญหาหยังเนี่ยนี่
บ่มีหรอก
บ่มี บ่มีเลยว่าซั่นว่าปัญหาบ่มีเลย โอ
หาแล้วก็ใหม่ไว้ซ้ำเหนือเนาะ
้ มันค่อยใหม่ไปแม่นบ่
ก็ค่อยใหม่ไปซ้ำเหนือเนาะ
นี่คือการเพิ่นกำลังสิจ่อแปลวอีกแปลวหนึ่ง นี่กำลังทางแปลว เพิ่นว่ามันควรหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันควรหน่อยจะเพิ่มแปลวอีกแปลวหนึ่ง ถามเพิ่นว่าถ้าจอสูงนี่ถ้าจอหลังนี่เพิ่นว่าด้านล่างมันจะบ่ไหม้หมายถึงว่าฟืนที่อยู่ด้านล่างมันจะบ่ค่อยไหม้ คันจอ ขาจอเทิงจอหลังนี่มันสิควรดีไหม้เร็วแต่ว่า ด้านล่างมันจะบ่ไหม้นะ ถ้าอยากให้ดีต้องจอตารางเลาะตีนมันพี่นี่เลาะตีนเพิ่นนะจอออกห้วนตัวนั้นไหม้ดีแต่ว่ามันจอยากว่าดินมันยาวนะเพราะว่าช่วงนี้มันได้ไถขัดใส่ คันเฮ็ดไม้เสียบไว้แต่ที่แรกกันสิดีอยู่แนวนั้นนะ แต่ว่าเพิ่นว่ามันบ่ทนเฮ็ดเอาแบบนี้ล่ะไหม้คือกันว่าซั่น ซ่าแน่แต่ว่าชั่ว อ่า อ่านคนทวนๆเลย แต่ว่าทางแล้วคนทวนๆเลย มันต้องมามาก็เคินว่ามาลืงหู้สู้เศร้านะเอาไม้มาลืงลืงลืงเพิ่นว่าบางเทีมันสิมีขี้กระซีแล้วก็ดินทรายนี่หู้มันสิตีบเข้าตีบเข้า หู้อย่างอื่นตีบดีได้ดีแต่ว่าหู้เตาถ่านนี่ตีบบ่ดีแม่นบ่ <laughs> หูแนวอื่นดึง
โอ้ยจักหน่อยก็ควรแห้งดอก
ตีบดีแต่ว่าหู้เตาถ่านตีบบ่ดีบ่ไหม้ว่าซั่นว่า ว่าบ่ควร นี่ก็เป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้มีน้ำกับบัวรถ หลังจากตบแล้วจะต้องเอาน้ำขึ้นไปหดหลังมัน หดให้มันซุ่มน่ะนะหมายว่าให้ดินมันเจ็บเออนี่ให้ดินมันเจ็บแล้วว่าดินมันสิแตกสิหยังนะอุปกรณ์ที่ขาดบ่ได้ เก็บรายละเอียดทุกเช้า ถ้าเกิดว่าเผาแล้วบ่มาเบิ่งว่าซั่นตัวที่มันไหม้ไปแล้วนี่มันหยะมันบีอาจจะเป็นถ่านเหลือบ่ได้ถ่านอาจจะได้ขี้เถ้าแทนนะ อุปสรรค อ่าถามเพิ่น ผู้เพิ่นเชี่ยวชาญ อุปสรรคเพิ่นว่าดินมันแห้งโพดหน้าแล้งดินมันร้อนดินมันแห้งเพิ่นว่ามันสิแตกว่าซั่นนี่ เพิ่นว่ามันสิแตก จะต้องรดน้ำ นี่คือปัญหา ถ้าเผาดินดินแห้งๆหน้าแล้ง จะต้องมีน้ำมาหดมาพรมให้ดินเพราะว่าเวลาเฮารดน้ำนี่หน้าดินมันจะติดกันน่ะนะ ว่าถ้าบ่หดเลยนี่ดินมันสิค่อยอ้าออกอ้าออกแล้ว มันต้องเที่ยวมาเบิ่งนะ
หวยเนาะ
ตอนนี้ทีมทีมงานบ่ทันได้มา
ไอ้หน้ารวย
นี่แหละกิจวัตรประจำวันในการมาตรวจเช็ค สภาพทุกเช้า มองไหนมันอ้าหลายมองไหนมันแตกหลายมองไหนมันหยะหลายมันบีหลายมันหลุบหลาย ก็ต้องตักขี้ดินใส่แบบนี้แล้วก็ตำลง นี่ ขอเสียพี่น้อง อาจสิสอเจ้าของเนี่ย แต่ว่าหังได้หลายเผาทีเดียว นี่แหละต้องเที่ยวมาต้องต้องเที่ยวเพิ่นจะต้องเที่ยวมาตอกมาตำลงทุกเช้าแล้วนะ มื้อนึงมาเบิ่งยักเที่ยวนี่ เบิ่งยามเช้ายามแลง ยามเช้าเช้าเที่ยงแลง เออ ต้องมีหนองน้ำนำเนี่ย เพราะว่าจะเห็นว่า ดินทรายมันแตกนะ ถ้าเอาน้ำมาหดนี่หน้าดินมันจะติดกัน นี่นะหน้าดินมันจะติดกันเอาขึ้นที่ไม้ดอกตัวนี้ข้นทวนๆเลย พ่อนพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้เสริมเปียวมันบ่ มันฟืดหน่อยมั้งตัวนี้ เห็นบ่ ตอนนี้เพิ่นกำลังลึงหู แต่เพิ่นเพิ่นจะต้องมาเอาไม้แง่หูสุกเศร้าให้มันหูลึงเขา เออเตาถ่านนี่ต้องหูใหญ่ดีหูควันดีหูตีบบ่ทาว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นี่ก็คืออีกหม่องหนึง ที่เพิ่นจะเฮ็ดอีกเป็นเตาที่สาม นี่พากันไปเอาฟืนมาจะเห็นว่ามันจะเป็นฟืนหน่อยๆหลาย นี่ เพิ่นกำลังสิกองมือนี่ละ เป็นเตาที่สาม สองเตาอยู่ทั้งพุ่นนะนะ เฮ็ดง่ายๆแต่ว่าจะต้องมีพื้นที่ที่กว้างนะ ไม้ก็เป็นไม้ธรรมดาไม้พะอุงไม้มังไม้สะแบงไม้วะ ไม้กระย่อมสารพัดไม้ที่อยู่น้ำโคกนะ ทีมงานปลาลาบ ลาบพระราศูนย์ <laughs> นี่ละอันตอนเพิ่นเฮ็ดที่แรกมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะมีร่องร่องไฟนะร่องไฟอยู่กลางกุดลงตัวนี้เป็นร่องอากาศเดิน แล้วก็มีหมอนห้องให้มันสูง จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะแบบนั้นนะ ฟืนก็เลี้ยงเอาให้แน่นที่สุดฟืนนั่น เฮ็ดจังไดก็ได้เทคนิคมันอยู่ที่ว่า เลี้ยงฟืนให้แจบเลี้ยงฟืนให้แน่นที่สุด ด้านนี้จะเป็นด้านดังไฟ นี่เพราะว่าลมมันมาด้านนี้แล้วลมจากเหนือ ลมจากใต้ไปเหนือ ช่วงที่เพิ่นเผาที่แรกนะมันยังส่วงลมเบาอยู่มันสิจากจากเหนือไปใต้เดี๋ยวนี้ลมมันกลับกันเพิ่นจะดังจากลม ดังจากด้านใต้ให้ลมกินไปด้านเหนือนะ นี่เพิ่นจะมีเสาเสียบไว้กันฟืนแล้วก็เป็นหูไฟ จะสังเกตเห็นว่าหูไฟเพิ่นสิเฮ็ดบักใหญ่เลยนี่ เฮ็ดเป็นถ้ำบักใหญ่เลย เพิ่นสิขวดเป็นโพงลงนะ นี่ สลับยัดไฟเข้าแบบนี้ติดง่าย จะใส่ฟืนหน่อยยัดมองนี้ เทคนิคมันก็คือ เฮ็ดจังไดก็ได้การเลี้ยงฟืนนี่ให้แจบที่สุด จะเห็นว่ามันจะมีช่วงฟืนใหญ่กับฟืนน้อยยุ่มกันนี่ จะเห็นว่ามันมีฟืนใหญ่กับฟืนน้อยยุ่มกันนี่เพิ่นจะนิยม เอาฟืนน้อยมาแซมเสียบยัดเข้ากีมเข้านะ นี่คือเทคนิคมัน ต้องใส่ความพิถีพิถันละเอียดอ่อนปานี่แน่จังหน่อยช่วงนี้นะ นี่ละเทคนิคมันก็คืออยู่นี่ ข้อดีมันก็คือเผาทีเดียวได้หลาย แต่ว่าใส่เวลาเนี่ย ข้อเสียมันก็คือว่ามันเนี่ยมาเลี้ยงอยู่กลางแดดมันร้อนนะนะยามนี้ นี่เพิ่นจะเผาทั้งหมดสี่เตา นี่เตาที่สาม พุ่นเตาที่สี่เลี้ยงอยู่พุ่นบ้านในกอง เขาก็เอาฟืนมาลงเมื่อวานนี้นะ เนี่ยพาพี่น้องมาติดตามผลรอเบิ่งมือขวดกันว่าเพิ่นจะได้จังไดอีกประมาณสองเดือนพุ่นละพี่น้องจังสิได้ขวดนะนะ ไผอยากได้สูตรสงสัยไผ บ่เข้าใจหม่องใดอยากได้ความรู้เกี่ยวกับสูตรนี่คอมเมนต์มาถามได้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง